ทุกคนน่าจะเข้าใจนะลองจับของตัวเองก็ได้ กะโหลกศีรษะอยู่ไหน อ่าใต้กะโหลกศีรษะนะครับใต้กะโหลกศีรษะนะสามจุดนะอ่าต่อไปจุดที่สี่ อ่ะเอ่อวางก้ม นี่กระดูก ซี เจ็ด โอ้โห น่าสงสารตัวเองหยิบมาก็ไม่ดีกู เออ ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้ อ่ะกระดูก ซี เจ็ด นะครับ มองเห็นไหม อ่านะครับอ่าอันนี้ จุดที่สี่ครับให้คุณแบ่งครึ่งระหว่าง ซี เจ็ด กับจุดที่สองเนาะใต้กระโหลกศีรษะนะครับนี่คือจุดที่สี่ สี่ข้างนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรสี่ข้างด้านซ้ายก็ได้ อ่ะสี่กับเก้ามันอยู่ตรงกันข้ามกัน อ่านะครับสี่กับเก้าอยู่ตรงกันข้ามกัน จุดที่ห้าก็คืออะไรครับมุมคอจุดที่ห้าคือมุมคอ นะจุดที่ห้า อ่ะกับจุดที่สิบเหมือนกัน ห้ากับสิบเหมือนกัน อ่า หกเจ็ดแปดแนวบ่าหก เจ็ด แปดหัวมุมสะบัก อ่า นะอันนี้อะไรครับสิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสามหัวมุมสะบักเนี่ยหัวมุมสะบักดูง่ายนะเขาเนี่ย เออกินข้าวมั่งนะทำงานอย่างเดียวมัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์ตายหาก่อน ชีวิตนะอย่าไปใช้เงินอย่าไปเก็บเงินเยอะ อ่ะ อะไรครับ สิบสามไอ้สิบสี่สิบห้า หัวมุมสะบัก